สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับผักบุ้งสุดปังนะคะ และวันนี้เราก็มีเตรียมส่งมอบรถนะคะ ให้กับคุณซัน เป็นรถนิสสันอัลเมร่ารุ่น V สีส้มคันนี้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ชุดแต่งคันนี้พิเศษมาก แต่วันนี้เรายังไม่บอกหรอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันพร้อมกับลูกค้าตัวจริงของเรานะคะ ก่อนไปรับชมแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผักบุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาแนะนำชุดแต่งของคันนี้กันนะคะ ที่ผักบุ้งบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะ นี่ด้านหน้าของเขานะคะ ที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือชุดแต่ง MAXIMUS จี ที นะคะมาต่อมาดูด้านข้างค่ะ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กสุดฮิตนะคะ เป็นเลนโซ่ลายสไปเดอร์นั่นเองนะคะ แต่งกับอะไรก็หล่อเนาะคันนี้ ด้านข้างคุ้นเคยเหมือนกันใช่ไหมคะ หลังคาดำพร้อมครีบฉลามทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะนี่นี่ดูด้านหลัง เอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันกับ MAXIMUS จี ที ที่เคยเจอ ก็เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ก็คือ MAXIMUS ตัวแรกเลย จะเป็นเขาเรียกว่า MAXIMUS Classic นั่นเองนะคะ นี่เลยและตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ใส่เป็นชื่อตัวเองได้ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถ ถ้ารถคันนั้นเป็นสีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นสีนั้น แต่คันนี้นะคะ น้องซันต้องการให้เป็นสีดำทาง MAXIMUS และผักบุ้งก็จัดให้ดูหล่อเลย พอมันมาเข้ากับสีส้มคือแบบตัดกันมากเลยนะคะ อ่า บอกแล้วว่าต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ภายนอกรถสีส้ม เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เพราะว่ารุ่น V อ่ะภายในจะไม่มีเบาะหนัง แต่คันนี้ผักบุ้งจัดเบาะหนังให้ ดูกันค่ะ นี่และภายในของเขานะคะ คอนโซลจะเป็นสีแดงสด มาพร้อมกับเบาะที่เป็นสีดำด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นแถบสีแดงสดเช่นกัน แผงข้างประตูและทุกอย่าง ที่เป็นที่เท้าแขนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสีแดงสดเหมือนกันนะคะทำให้ภายในของเราเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้าตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเขาถึงเลือกซื้อรถกับผักบุ้งสุดปังกันนะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของรถตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เป็นรถเท่ๆคันนี้สีส้มนะคะ คุณซันแล้วก็น้องแล้วก็แฟนเนาะอ่าสอบถามนิดนึงทำไมวันนี้ถึงเลือกซื้อรถเป็นนิสสันอเมร่าคะ
มันสวยอะพี่คือแต่งมันเยอะดีใช่
<laughs> มัน ใช่ไหมแล้วก่อนก่อนหน้านี้ได้ดูแบบเป็นรุ่นไหนอะไรอย่างนี้ไหมเปรียบเทียบก่อนอเมร่า
ตอนแรกดู Honda ไว้
ฮอนด้าใช่ไหมแล้วทำไมถึงตัดสินใจเป็นอเมร่าได้คะ
ไม่รู้ผมว่า Almera มันโดนกว่าในหลายหลายอย่างของแถมพวกระบบมันด้วย
อ๋อ ค่ะ ก็คืออย่างรถนิสสันอเมร่าก็มีระบบความปลอดภัยหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเตือนก่อนชนเบรกก่อนชนเนาะเพิ่มความปลอดภัยให้น้องแล้วก็ที่สำคัญพี่ว่าที่ตัดสินใจน่าจะเป็นเรื่องชุดแต่ง เพราะว่าแบบแต่งรถได้หล่อมากเลยสำหรับคันนี้นะคะอ่ะแล้วชุดแต่งที่เลือกเนี่ยคันนี้ใครเป็นคนเลือก
เลือกเองพี่
เลือกเองใช่ไหม
ใช่
แล้วมีหลายแบบมากเลยทำไมถึงวันนี้ที่เราจะบอกกันนะคะว่าไม่ธรรมดาสำหรับคันนี้ด้านหน้า Maximus จี ที ด้านข้าง Maximus Cut เอ่อ Maximus ตัวตัวเดิมอ่ะเพราะอะไร
ไม่อยากเหมือนคนอื่นนะพี่คนอื่นก็แต่งตามกันเองไงผมชอบอันไหนผมก็ใส่อันนั้นนะ
ใช่ อ่าบอกเลยว่าคันนี้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเดี๋ยวเราค่อยพาไปรับชมกันนะเรื่องไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมซื้อรถกับพี่
ไม่อยากพี่เคลียร์ให้หมดเลย
ค่ะก็จริงๆเคสน้องอ่ะอาจจะแบบตอนแรกติดปัญหานิดนึงแต่ว่าต้องขอบคุณน้องซันมากๆนะคะที่ให้ความร่วมมือตลอดเลยไม่ว่าเราจะขออะไรมีให้เราทุกอย่างจนวันนี้ได้มารับรถหล่อๆคันนี้เลยเนาะแล้วก็เจอกับผักบุ้งที่ช่องทางไหนคะ
YouTube พี่
ช่องทาง YouTube นะ
ใช่
แล้ววันนั้นอ่ะเราไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยคุยกันมาก่อนเจอแต่ช่องทางออนไลน์กลัวไหมคะจองรถออนไลน์
ไม่กลัวพี่เพราะว่าผมดูคลิปพี่แล้วมันช่วยเพิ่มความมั่นใจไงเพราะมันแสดงตัวตนได้อะ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเสียงจริงจากลูกค้านะคะซื้อรถกับผักบุ้งนิสสันสุดปังนะไม่ต้องกลัวเลยก็คือจองผ่านโอนผ่านเข้าบริษัทเลยเนาะแล้วเรามีเรียกเก็บเงินเพิ่มไหมหลังจากที่จองมา
ไม่มีครับ
อ่ะวันนั้นวันนั้นเราคุยตกลงกันยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่พี่
อ่าและที่สำคัญของน้องนะคะเห็นรถเงาตาแตกแบบนี้เลือกเป็นเคลือบแก้วจากร้าน อาร์ สองพัน นะวันนี้ผักบุ้งก็ต้องขอบคุณร้าน อาร์ สองพัน มากนะคะที่ให้ความสัมพันธ์กับนิสสันสุดปังและก็ลูกค้าของเรานะคะมาเคลือบแก้วได้เป็นราคาพิเศษสำหรับสุดปังเท่านั้นเลยวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องซันมากนะที่ไว้ใจให้ผักบุ้งดูแลแล้วก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้น้องซันและครอบครัวเลยก็ขับเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางแล้วก็รวยๆเงินทองตลอดเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผักบุ้งจะแจ้งว่าตอนนี้นะก็มีการปลอมแปลงเพจหลายแบบมากนะคะวันนี้ก็ขอแจ้งว่านี่คือเสียงจริงจากลูกค้าผักบุ้งนิสสันสุดปังคือมีคนเดียวนะแล้วก็เบอร์เดียวด้วยวันนี้ไม่ต้องกลัวกันนะนี่คืออีกเสียงหนึ่งนะคะขอบคุณมากนะคะ